อ่างั้นระหว่างนี้ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมผมอ่าทินปฐมนิธิพิญโยครับผมจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับอ่ากองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมครับกลุ่มอ่าอุตสาหกรรมและผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปนะครับ เป็นตัวแทนของกรมส่งเสริมในวันนี้นะครับผมก็อ่าเบื้องต้นนะครับผมก็โดยของกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะมีการดำเนินการเกี่ยวกับการส่งเสริมผู้ประกอบการการผลิตและการแปรรูปนะครับผมแต่เอ่อเราก็จะมีผลผลิตนะครับ เป็นทั้งคนกิจการผลิตภัณฑ์ครับ แล้วก็เอ่อเกษตรเป้าหมายของเราก็คือจะเป็นเป็นพืชเป็นพืชเศรษฐกิจผักผลไม้แล้วก็สมุนไพรต่างๆนะครับ ก็คือไม่ได้เจาะจงว่าเป็นพืชชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่าผู้ประกอบการนะครับต้องการพัฒนาในส่วนไหนครับผมก็โดยแนวทางการส่งเสริมของทางอ่ากองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะเป็นการเอ่อปฏิรูปเกษตรกรรมนะครับ สู่เกษตรอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนนะครับ ก็ Agro Industry นะครับผมก็ทางทางพันธกิจของเราก็คือจะมีการส่งเสริมทั้งเอ่อบุคลากร การส่งเสริมทักษะความรู้เป็นการอบรมนะครับ ผมซึ่งที่ที่ดำเนินการอยู่ก็จะมีพ่วงเกี่ยวกับของเอ่ออบรมเกี่ยวกับส่งเสริมเอ่อผู้ประกอบการสมุนไพรที่ต้องการ จี เอ็ม พี อะครับผมแต่จะเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีเอ่อส่งเสริมการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ มีการเจฟก็คือมีการส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรม แล้วก็เครื่องจักรเกษตรแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ ผลิตภัณฑ์แล้วก็มีเกี่ยวกับความยั่งยืนต่างๆ ครับ ที่ที่ส่งเสริมให้อยู่คู่ชุมชนครับนี่ก็คือทางทางภารกิจของกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมาครับ เราก็จะมีเกี่ยวกับเอ่อโครงการหรือกิจกรรมครับ ที่เกี่ยวกับพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปนะครับ แต่แต่ในปีที่ผ่านมาครับก็ก็ยังไม่มีผู้ประกอบการที่ที่เป็นของกระท่อมโดยตรงนะครับ ที่ได้เข้าร่วมโครงการ แต่กิจกรรมเนี้ยมันก็จะมีในปีถัดๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเราก็เปิดโอกาสให้กับทางผู้ประกอบการที่สนใจที่อยากจะเข้าร่วมอะครับผมในการแปรรูปเอ่อผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกระท่อมอะครับผมถ้าในส่วนเนี้ยมันเราเราเราแบบเอ่อเปิดกว้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ผู้ประกอบการที่สนใจก็สามารถเข้าร่วมได้ครับผมครับผมทางทางทางกรมส่งเสริมมีประมาณนี้ครับผม